ค่ะนางป้ายแดงสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านค่ะ เช่นเคยนะคะ นางก็อยู่ที่โชว์รูมที่มิซูบนค่ะ วันนี้นะคะนางจะพาคุณลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมในส่วนของรุ่นรถ Mirage Active CVT Gear Auto ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นสีดำด้วยค่ะคุณลูกค้าค่ะ จอดข้างๆนางนี่เองนะคะ จะสวยขนาดไหนนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้ตามไปชมกันเลยค่ะมาค่ะ มาค่ะมาค่ะมาค่ะ ค่ะก็มาชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ถ้ารุ่นในส่วนของรุ่นรีวิวอยู่นะคะ เป็นรุ่น Mirage Active CVT Gear Auto ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ มาชมในส่วนของด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ของน้องเขาจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมนะคะ ก็ดูสวยงามนะคะ ดูเงางามดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ถ้าเป็นตัวรุ่นท็อปนะคะ จะเป็น ลายเส้นสีแดงให้ค่ะรุ่นนี้นะคะมาพร้อมชุดตกแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ รุ่นที่คุณลูกค้าชมอยู่ก็จะเป็นของ Sport Rider นะคะ ที่จริงเราก็จะมีหลากหลายแบบนะคะ แล้วแต่ความต้องการความชอบของลูกค้าเลยนะคะ ไฟด้านหน้านะคะจะเป็นแบบฮาโดรเจนให้นะคะ ค่ะในส่วนของด้านข้างนะคะล้อที่มากับรุ่นรถ Active CVT Gear Auto ปี สองพันยี่สิบสี่ ของเรานะคะ จะเป็นล้อ เหล็กกระทะฝาครอบนะคะ สิบสี่ นิ้วให้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะก็รหัสยางนะคะอยู่ที่ หนึ่งหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบสี่ นะคะ ก็จะมาจากโรงงานให้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างปรับแล้วก็พับไฟฟ้าให้นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ ตกแต่งในส่วนของกันสาดให้นะคะ แล้วก็รองมือเปิดให้ด้วยนะคะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ แล้วก็มีตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะ แล้วก็ในส่วนของมีสปอยเลอร์หลังให้นะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ให้ค่ะ มีระบบไล่ฝ้าให้ด้วยนะคะ ไฟท้ายนะคะเป็น แอล อี ดี ให้นะคะ แล้วก็มีแผ่นสะท้อนแสงให้ด้วยนะคะ ก็ช่วยเรื่องของความปลอดภัยให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านหลังของเรานะคะจะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตแบบทอคู่ให้นะคะ ตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะ แล้วก็มีในส่วนของแผ่นสะท้อนให้ด้วยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เพิ่มเติมนะคะในส่วนของ ติดกล้องด้วยนะคะ เป็นกล้องถอยหลังนะคะ ขณะถอยหลังออกจากช่องจอดให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ในส่วนของชุดนี้รุ่นนี้แต่งแบบนี้นะคะ ที่หลายของเราจะเป็นแบบห้าประตูค่ะ คุณลูกค้า ก็เปิดได้เลยนะคะ ก็จะเป็นชั้นวางของให้นะคะ ที่จริงนะคะ ในส่วนของรุ่นมิราจของเราก็สามารถปรับเบาะได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวนางทำให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องเอานี้ลงก่อนนะคะ กดกดสายก่อนแล้วก็มีตัวสลักด้านหลังนะคะ ก็กดแล้วก็ปล่อยค่ะปึ๊บ นี่ค่ะเผื่อคุณลูกค้านะคะ อยากต่อยอดธุรกิจนะคะ หรือว่าจะค้าขายตลาดนัดนะคะ หรือว่าไปช้อปปิ้งนะคะ ต้องการของนะคะ ที่พื้นที่ในการจัดวางของได้เยอะขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถปรับเบาะ ระนาบแบบนี้ได้นะคะ ที่ หกสิบ สี่สิบ ค่ะ คุณลูกค้า โอเคค่ะ ก็กว้างมากเลยนะคะ เพิ่มเข้าไปนะคะเผื่อเราจะส่งของด้วยนะคะ ก็ต่อยอดค่ะคุณลูกค้าค่ะ สร้างกำไรสร้างมูลค่าให้กับตัวรถนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว นางมาชมในส่วนของ ภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะ ข้างในนะคะมีอะไรบ้าง ก็ภายในนะคะ วัสดุหุ้มเบาะก่อนค่ะ คุณลูกค้าค่ะเบาะผ้าให้นะคะ ตัดเย็บด้วยเดินด้ายด้วยตะเข็บสีดำให้นะคะ ส่วนเบาะนะคะ จะเป็นเบาะปรับธรรมดาให้นะคะ เป็นแบบแมนนวลให้ค่ะ ส่วนพวงมาลัยนะคะก็ เป็นมัลติฟังก์ชันให้ค่ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงค่ะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ผ่านที่พวงมาลัยได้เช่นกันนะคะ ส่วนมาตรวัดจอแสดงการขับขี่ก็ชัดเจนนะคะ ดูง่ายแล้วก็สบายตาค่ะ คุณลูกค้าค่ะ มาด้านข้างนะคะ ก็เป็นระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ หรือระบบเสถียรภาพการทรงตัวให้ค่ะ ถัดมานะคะก็เป็นปุ่มที่ปรับกระจกมองข้างนะคะ ไฟฟ้าให้นะคะ คุณลูกค้าจะปรับด้านซ้ายหรือด้านขวา ปรับแบบไหนนะคะ ตามองศาตามความถนัดตามระดับสายตาของเรานะคะ แล้วก็ในส่วนของเซ็นทรัลล็อกก็เป็นอัตโนมือนะคะ กดเอานะคะ ตกแต่งด้วย Kevlar ให้ค่ะ มาชมในส่วนของความเพลิดเพลินกันต่อเลยนะคะ ก็หน้าจอนะคะ touch screen ให้ค่ะ ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ MirrorLink ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตกแต่งในส่วนของ กล้องบันทึกหน้ารถให้ด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมเข้ามาก็เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะคะของคุณลูกค้านะคะ รถใหม่ป้ายแดงคุณลูกค้าบอกว่าอ่าอยากติด กล้องถอยหลังให้หน่อย ก็เพิ่มเติมให้นะคะ ในส่วนของกล้อง มองภาพขณะถอยหลังออกจากช่องจอดให้นะคะ เวลาคุณลูกค้าเข้าเกียร์ R นะคะ ถอยหลังให้นะคะ ก็จะเป็น กล้องมองหลังให้ ก็เพิ่มความปลอดภัยให้ด้วยนะคะส่วนมากรถใหม่ป้ายแดงเราก็จะ save ให้กับคุณลูกค้าทุกอย่างเลยนะคะ ก็ไม่อยากให้คุณลูกค้า เคลมนะคะ แต่ก็แล้วก็อะไรที่มัน save ได้เราก็จะ save กันต่อไปนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือถอยให้ดูก่อนเฉยๆนะคะ ว่ากล้องมองหลังขณะถอยหลังออกจากช่องจอดดียังไงนะคะ ส่วนแอร์นะคะเป็นแอร์ ปรับธรรมดานะคะ เป็นปรับ manual นะคะ ก็กดปรับได้นะคะ ความเย็นแล้วก็แอร์พัดลมนะคะ แล้วก็อ่าเราอยากให้แอร์ ช่องแอร์นะคะ มาทางไหนทางตรงบนล่างนะคะ หรือว่าจะล่างของเราก็ปรับได้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็น Auto Stop and Go ให้นะคะ ในขณะที่เราขับนะคะ อยู่ไฟแดงนะคะ บางทีมันก็ดับไปเองนะคะ อันนี้คือเป็นระบบของเขานะคะ ถ้าคุณลูกค้าไม่ใช้ก็กดปิดได้เช่นกันนะคะ ก็กดปิดได้ทุกครั้งที่สตาร์ทนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสายเชื่อมต่อนะคะ อันนี้ก็สามารถชาร์จในส่วนของ แบตเตอรี่ได้ด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นช่องจ่ายกระแสไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะคะ อันนี้นางก็ใช้นะคะ ซื้อตัวอะแดปเตอร์มาใส่นะคะ เอาเป็นที่ชาร์จได้สองช่องด้วย โอเคค่ะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที นะคะ ช่วยเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็เวลาการเปลี่ยนเกียร์นะคะ ก็จะ smooth ลื่นไหลนะคะ ประหยัดน้ำมันได้สูงสุดที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรด้วยนะคะ นางก็ขับมาแล้วนะคะ ในส่วนของ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรให้นะคะ เบรกมือนะคะ เป็นอัตโนมือนะคะ เป็น manual ให้ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้คือในส่วนของ ด้านในนะคะ ในฝั่งของผู้โดยสารตอนหน้านะคะ ก็ด้านหลังค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เอาเมื่อกี้เราพับเบาะนะคะ ก็ถ้าเราจะส่งคืนก็ง่ายๆค่ะ แค่ดันขึ้นเองไม่มีอะไรมากค่ะ
ค่ะ ในส่วนของรถมิราจของเรานะคะ เป็นรถในกลุ่ม Eco Car ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ช่วยเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ ด้วยเครื่องยนต์ ดี โอ เอช ซี Mileage หนึ่งจุดสอง ลิตร เจ็ดสิบแปด แรงม้าค่ะ ก็ อยู่ที่ หกพัน รอบต่อนาทีนะคะ แรงบิดสูงสุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อย นิวตันเมตรที่ สี่พัน รอบต่อนาทีค่ะ ส่วนรัศมีนะคะ วงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่ สี่จุดสี่ เมตรค่ะ ชนิดของน้ำมันนะคะ จะเป็นเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า แก๊สโซฮอล์ อี สิบ อี ยี่สิบ ค่ะ บรรจุถังน้ำมันนะคะ ได้ที่ สามสิบห้า ลิตรค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ส่วนในส่วนของระบบกันสั่นสะเทือนนะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut coil spring นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ จะเป็นแบบ torsion beam ให้ค่ะ ส่วนระบบเบรกนะคะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกแบบมีช่องระบายความร้อนค่ะ ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกให้ค่ะ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ หลังจากที่นางพาเยี่ยมชมรอบๆตัวรถของรุ่นมิราจนะคะ พร้อมชุดตกแต่งสวยๆนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งเต็มคันรถไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มาชมในส่วนของโปรโมชั่นเด็ดท้ายคลิปกับนางเลยนะคะ ราคาค่าตัวน้องเขานะคะ อยู่ที่ ห้าแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นน้องสีขาวไข่มุกนะคะ ก็จะเพิ่มมานิดหน่อยค่ะ เจ็ดพัน บาทนะคะ ในส่วนของค่าสีนะคะ ที่เป็นสีขาวค่ะ มีโปรโมชั่นในส่วนของดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ผ่อนที่ สี่สิบแปด งวดนะคะ แล้วก็แถมแพ็กเกจบำรุงรักษาดูแลถึงใจไปเลยค่ะ ห้า ปีค่ะคุณลูกค้าค่ะ หรือคุณลูกค้าจะสนใจในส่วนของชุดแต่งสวยๆนะคะ พร้อมแคมเปญเด็ดๆนะคะ ไม่ต้องใช้เงินรับรถนะคะ นางก็มีให้เช่นกันนะคะ เอารถง่ายค่ะ ได้ทุกอาชีพค่ะ มีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ แล้วก็ส่งรถให้ถึงบ้านนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในส่วนของโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ เหมือนกับคุณลูกค้าท่านนี้ก็ inbox ทักทายหาเซลล์นางได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถมิซูป้ายแดง อย่าลืมคิดถึงมิซูบนของเราด้วยนะคะ สุดท้ายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้นางด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ นางต้องขอจบพาเยี่ยมชมรถใหม่ถึงที่โชว์รูมไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ